ไปไม่ไหวติดต้นหญ้า
<laughs> อ๋อโหจะรู้เหรอ
นั่นแหละตั้งข้างหน้าเลยไม่เรายื่นมือไปว่ะ
โอ้
นั่นแหละดึงต้นหญ้าขึ้นมามันติดกับต้นหญ้า
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน
ดึงตัวเองก่อน
<laughs>
ไหน ไหนเชือก
เราเล่นน้ำแล้วครับตอนนี้
ดึงเลยดึงมาทั้งหญ้าเลยไปเวียนโมยโฟมันอยู่นั่นแหละ ทุ่นมัน
ไม่เห็นมีเชือกเลย บอกว่าอย่าเพิ่งทำเชือกมันขาด
น้องสมาร์ทหน่อย
อืมอยู่ตรงนั้นแหละเมื่อกี้ ยังหน้าตู
<laughs>
ฮะ นี่ยังหน้า ได้
ต่อแต้มไม่ยอมครับเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
อ่ะ
ไปก้าวปืนปาก
อ่ะวันนี้พี่โจก็เปิดเพลงอะไรผมไม่เข้าใจฟังก็ไม่รู้เรื่องอ่ะ
โย่
ไหนแต้ม เห็นมีเชือก
หยุดงานได้ไงอ้าว
เอ๊ะ
ไปถึงเท่าแก่แล้วไง โอนตังมาให้น้องกินเหล้า
<laughs>
อ่ะ
โอ้เจอแล้วครับเจอแล้วติดผักบุ้งเลย
เย้ เดี๋ยวยังลงไปได้ไหมถ้าไม่กล้าเดินลงไปมันลึกผมจะลง
กูลึกอยู่
ลึกอยู่ <laughs> โอ้ต้องถึงมือต่อเต็มแล้วกระโดดเลยตึ้ม
แกกลัวไหมพี่ เดินผมเลยเหรอ หวาน โตตู้
โอ
ปลาเชิดเลยนะ
แต้มปลาตัวใหญ่อยู่
ไม่ต้องคิดเลย
โอ้ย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 
ตุ๊บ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 
ปลาตัวใหญ่มันดึงอยู่
สั้นไม่ต้องเตียง ป้อไปตรงเนี้ย
เลยจะได้กี่นี่
ไม่ได้ตัวเองคิดอะไรกับเขาเลย
ลงไปอีกวะหนอ
โอ้สร้างรายได้เออ
โอ้
ได้ละได้ทุนมาก็พอแล้วทุนแพง
โน้ ใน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 ผลมันจะ
โอ้พันห้าเอ้ยลืมเปิดสร้างรายได้
ได้ผล
กูไอพิจูใส่ไม่คือหรอก
<laughs>
อยู่ไอ้นั่นดิ แม่
โอ้พากันลงไปเล่นน้ำแล้วตอนนี้
ใส่ ใส่สวะแต่จะลีนหน่อย <laughs> ใส่สวะแต่ผักบุ้ง
ได้ได้อยู่มอกมอง
อ่าเปลี่ยนเกงเลย
ลงไปเอาอะไรเนี่ย
พอต้องนี่มาวะ
เนี่ย
เอาในเพลงมันนะ
พี่ยู พี่ยูก็เอาทุนมาให้เฉยๆเพลงมันไปไหน
มันแห้ง
เพลง
ก็ไม่รู้
อุ้ยเยี่ยพันห้าแล้วลืมตั้ง
ถ้านอนต้องเปลี่ยนถ้าไม่นอนต้องเปลี่ยน
ตั้งโฆษณา
โอ้หยาบ
อะไรมันลงสองนาทีพัน
ผมทำกินอ่ะ
อะไรนะ แต่มันคันหน่อยธงสายเนี่ยโคตรคันเลยว่ะ
การแล้วน้องต้นผักบุ้ง
เดี๋ยว
อยากซอกวะนี่
ได้แต่นี้มาก็ดีแล้วนี่มันแพง
ยา
กระโนยแม่ติดอ๋อ
โอ้ยถ้า มานาทีบ้าง ไปตั้งโฆษณา
โอ้หลังยี่สิบนาทีแล้วเด้
พันห้าแล้วอ่ะ
อืม ผมถามแล้วเมื่อกี้ไหนโฆษณา
เออโยแต่ทุนเนี่ยไอ้ทุนนี่เป็นกี่บาทไปกลัวมาดมใน
<laughs>
เดี๋ยวกินเหล้าไปก็แห้ง แห้งนอนแม่งเงียบต้องอาบแล้ว
นั่งตรงนี้เย็นสบาย
ดูไหนถูก
กูเคยมาแล้ว
หนาวแล้วเนี่ย
หนาวอ่ะ ทำไมกูร้อนเถอะ
มึงลองลงไป
นี่นะครับบรรยากาศทีมงานครับไม่ได้ทำงานครับวันนี้
มันแบบชิวๆโอ้โห
ชิว
หน้าเพลง
โอ้ยเงียบทำไมอิจฉา จากคนลงยี่สิบนาทีสองสามพันไป
ๆอืม
ผมลงได้ชั่วโมงหนึ่งคนดูแค่สิบแปดหมื่นเอง
เนี่ย
แปดหมื่น โอ้โหแปดหมื่น
เท่าไหร่
แสนแปด โอ้
โอ้ยี่สิบห้านาทีพันหก
แค่นั้นนะ
เราจะตุยตุย
อู้ จิ๊บจิ๊บ
หืมตรวจตราบานนี่ งั้นตะลุยรู้ตามแสดง อันนี้อะไรมาเนี่ย
พี่ชู
ทุน โอ้ดูลงยังโลก
เฮ้ยเฮ้ยสงสัยพี่ชูคุณสลอง เออย่อ อ่าแย่ อ่า
<laughs>
ได้ปลานะเมื่อกี้มันดึงอยู่นะ เฮ้ยมันดึงอีกแล้วน่ะ
อ้าวอ้าว
เนี่ย
เนี่ย บีดแม่งโคตรเร็วจะร้องยังไงเนี่ย
<laughs>
โยโย่
เนี่ย
คนคิดเนื้อก็เมา
<laughs>
คิดเนื้อแม่งเมามาสูบเนื้อดีกว่าอ่าไม่สูบกัญชานะ
เย่
ว่ามันเร็วเกินใครจะร้องได้ตู่
เดี๋ยวให้เขาทำคลิป
<laughs>
ด้วยเนาะ งั้นแล้วทำไมไม่
ว้างอนิด
เบ็ด
ขึ้นเรา
เดียวเองห่างหมดเลย
เบ็ดจานชูขาดครับเมื่อกี้ไปเกาะกับได้ปลาใหญ่ครับแต่ดึงมันมาไม่ไหว
โอ้โดนปลากัด
ไม่ติดเฮนะบัตรเปียไปวิน
ปลาใหญ่นะเมื่อกี้
ใช่
อืม
โอ้ดูจนขาดอะ
มันชื่อว่าปลาบุ้ง
เบ็ดขาดเลย ปลาบุ้ง
หรือว่าปลาแต้มกระดาเบล
<laughs>
อืม รู้จริง
อู้เกือบตายแล้วเมื่อกี้ มันดึงอยู่
นี่
เขาจะ
ขาดเลยครับพี่น้อง
อยู่ในถัง
นี่อยู่ตรงนี้เด้อนี่
แล้วค่อยเอา
อยู่บนรถนี่แหละ
ไม่ใช่
ไว้ในครูเด้อ
ต้องกระโดดคอ พี่ชู อันนี้นะ
เราตุงครูเด้อนี่ น้องครูเด้อนี่
จ้ะ
เอ็มเพลย์ครับ
ตุตุเปลี่ยนใส่
อู้หนูน้องพี่อ้อยคอยยินตังบ้านเลยเนี่ย
เซ่เนาะ
<laughs>
ถ้าเรื่องน้องแต่กันเลยใส่ได้แล้วเลยรุ่นนี้ โอ้โห
เขาเรียกว่า
คนขาดความอบอุ่น
เอ็งถูกกี่บาทนะ
หาบาท <laughs>
ก็ถูกหวยก็ถูกหวย ก็เธอฟ้องผัวเฮ้ยดูตรงไหน
เฮ้ย
ว่า ตรอละปรามนมติ้งมอละปรามเพื่อน
เอาโอ้ย
ถูกเงินเซ็นเนาะ
โอ้
ตีซ่าเลยเหรอ
หยับจะนับ
เอ้มันถูกเงินเซ็นตรอเปอร์เซ็นต์ โยเปอร์เซ็นต์มาติ้งเหรอ
อ๋อเซียนหาบาทบ่
อืม
โอ้หยาบ
โอ้จัดไป
บอกว่าไม่ต้องโทรมาถ้าซื้อเป็นแบบเนี้ย ไม่ได้ดีใจอะไรด้วย
น้ำตาจะไหล
ดับตรูดับตรู
โยโย
โอ้
กี่คำเสระอะไรเนี่ยมันชื่อกี่คำเสระ ปรามนมอ๋อ
คิดคิดว่าถูกสองล้านเหรอ
กำ
ห้าสิบบาท
ใครถูกห้าสิบบาท พากันโกหกแน่นอนเลยนี่
อื่นถูกเยอะกันนะดีไม่มีใครซื้อห้าบาทหรอกพี่บ้าบ่สมัยเนี่ยวัยรุ่นน่ะ
ห้าสิบบาท
เออ โอ้ตีห้าสิบบาทโอ้
โอ้
โอ้จู
ก็สำหรับอย่างเงี้ยได้ห้าสิบบาท
คาราโอเกะโอ้จู
ครับ
บาทประมาณละกี่
โอ้โห
บาท บาทตัว
โอ้ลมแรงแท้พี่น้อง นี่ครับ ที่ทำงานก็เข้าไปข้างในลึกนู่นเลยครับ แต่ก็วิ่งไม่ได้ครับวันนี้ ข้างในนี่แฉะมากครับรถต่อรถต่อแต้มก็อยู่ข้างในนั่นแหละ ก็เจ้าสมพงษ์ก็อยู่ข้างในครับรถต่อแต้มนี่ออกมาไม่ได้ เมื่อคืนต่อแต้มเข้าไปนอนข้างในครับ ก็อยู่กันสี่คนครับวันนี้เลย มาเล่นด้วยครับ ซุปเปอร์เกรดเอาไปจอดฝั่งโน้นครับเมื่อเช้ามีรถ
ไม่รู้แต่คนมาเลย
รถเขาเข้าไปหว่านปุ๋ยฝั่งนี้ครับ
มาเป็นมาเป็นวิดีโอโอ้โห
เลยเอาไปจอดฝั่งโน้นก่อน
โอ้แสดงโค
เดี๋ยวจานชูจะเอามาจอดฝั่งนี้คืนนะ
เมื่อเราเฮ้ยเรา
อู้น้ำมันอะไรนี่ ลมเย็นดีครับแต่ตอนคืนก็น่าจะฝนตกอีกแน่นอนแหละวันนี้ <laughs> ดูท่าทางไปแล้ว
ได้อยู่
ได้อยู่
ไปทางเขานะ
ดีแรกกูมาซื้อ ก่อนนี้แสดงว่าที่กูคิดมาผิดหมดเลย แต่พอเต็งเต็งตามเองเองคิดรูปเนี่ยมันปิ้งหน่อยสดายแต่นี่มันสดายแต่งอนข้อมาเลยตามที่คิด คิดไว้สิบกว่าเลขอ่ะผิดหมดเลยเอาสิบกว่าคู่อ่ะ
โอ้ <laughs>
ได้อยู่
เจอกันคลิปหน้าครับ
ได้อยู่